เปิดบัญชีเทรดเพิ่ม ไม่ต้องสมัครใหม่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกหนึ่งวิดีโอ ในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำถึงวิธีการเพิ่มบัญชีเทรดในพื้นที่ส่วนบุคคลของเรานะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS เรียบร้อยแล้วนะครับ และเริ่มทำการเทรด หรือเมื่อเราต้องการที่จะเพิ่มบัญชีเทรดมากกว่าหนึ่งบัญชี เราจะทำอย่างไร โดยเพื่อนๆหลายคนจะเข้าใจผิดว่าจะต้องไปสมัคร FBS ใหม่ เพื่อให้ได้บัญชีเทรดเพิ่ม แต่จริงๆไม่ได้ต้องทำแบบนั้นเลยนะครับ และมันเป็นวิธีการที่ผิด เรามาดูวิธีการเพิ่มบัญชีเทรดที่ถูกต้องกับ FBS กันนะครับ อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ของ FBS ตามปกตินะ แล้วก็ล็อกอินเข้าพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ใส่อีเมลและ password ของเราตามปกติเลยนะครับ เพื่อเข้าสู่พื้นที่ส่วนบุคคลของเรา ถ้ามีหน้านี้เด้งขึ้นมาก็พิจารณาให้ดาวเขาหน่อยนะครับ โอเค เมื่อเราเข้าพื้นที่ส่วนบุคคลของเรา เราจะเห็นว่าเรามีหมายเลขบัญชีเทรดอยู่หนึ่งหมายเลขบัญชีเทรด และทำการฝากและทำการเทรดตามปกติของเราไปแล้ว หากเราต้องการเพิ่มบัญชีเทรดนะครับ หลังจากที่เราเทรดด้วยบัญชีเทรดนี้นะครับ ที่ลงท้ายด้วย หกหนึ่งเก้าสอง ไปแล้ว แต่ทีนี้เราต้องการกระจายความเสี่ยง หรือต้องการที่จะไปเปิดบัญชีเทรดประเภทอื่น เราจะทำอย่างไร เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ สามารถกดได้เลยนะ ทีนี้มันก็จะมีแถบสองแถบ ตรงนี้ก็คือสาธิตกับจริงนะครับ อันนี้ก็บัญชีเรียวนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นบัญชี demo นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการบัญชีจริงนะครับ เราก็เลือกประเภทบัญชีเทรดได้เลย อาจจะเป็นเซนหรือ standard หรือบัญชีประเภทอื่นๆที่เราต้องการนะ ก็ในตัวอย่างผมจะเปิดบัญชีเทรดประเภท standard เพิ่มอีกหนึ่งบัญชี เราก็เลือกเปิดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกได้ว่าเราจะเอาบัญชีจริงหรือบัญชีสาธิตนะฮะ แต่ในนี้นี่แต่ในตัวอย่างนะเราจะแนะนำถึงวิธีการเปิดบัญชีจริงนะ ก็เปิดบัญชีเทรดได้เลยนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกว่าเราจะใช้ MetaTrader สี่ หรือ MetaTrader ห้า นะครับ สุดแล้วแต่เรานะ แต่แนะนำให้เป็น MetaTrader สี่ ก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้ MetaTrader สี่ หรือ mt4 ในการเทรด สกุลเงินก็จะเป็น ยู เอส ดี Leverage ตรงนี้ เราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอา leverage เท่าไหร่ โดย leverage เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ครั้ง และการเปลี่ยนแปลงจะต้องไม่มีออเดอร์ถือค้างอยู่ในบัญชีเทรดนั้นๆนะครับ ในกรณีนี้ผมอาจจะตั้งไว้ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน นะครับ สุดแล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆนะครับ การเทรดแต่ละคนจะใช้ leverage ที่แตกต่างกันออกไป ส่วน leverage มีผลอย่างไรต่อการเทรด เพื่อนๆลองไปดูวิดีโอ หรือคลิกที่มุมขวาบนตอนนี้ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับ leverage แล้วก็ด้านล่างวิดีโอนี้ก็จะมี link ให้เพื่อนๆได้คลิกเข้าไปชมด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องของ leverage นะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะสงสัยว่าเอ่อ leverage คืออะไรเอาไว้ใช้ทำอะไร เราจะเลือก leverage เท่าไหร่ดีนะครับ ก็ลองไปดูรายละเอียดตรงนั้นดู เมื่อเราเลือก leverage เลือก MetaTrader ได้แล้วเราก็เปิดบัญชีเลย ก็เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะฮะเอ่อโบรกเกอร์เขาก็จะให้บัญชีเทรดเรามาเพิ่มนะครับ เราก็มีหน้าที่ capture ข้อมูลตรงนี้เอาไว้ หรือว่าเซฟเก็บไว้นั่นเองนะครับ เพื่อไปล็อกอินใน mt4 ต่อไปนั่นเอง แต่แต่แต่สำหรับเพื่อนๆที่เปิดบัญชีไม่ได้ คือมีหนึ่งบัญชีแล้วอยากจะเปิดบัญชีเทรดเพิ่ม แล้วปรากฏว่าเปิดไม่ได้ อันเนื่องจากสาเหตุที่เปิดไม่ได้นะครับ คือ FBS จะให้เปิดบัญชีเทรดที่ สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ สิบ เนี่ยได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆทำการฝากเงินครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์แล้วเท่านั้นนะครับ โดยการฝากเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี้ยอาจจะไม่ได้ฝากมาในครั้งเดียวนะครับ เพื่อนๆอาจจะเทรดด้วยบัญชีเทรดแรกที่เพื่อนๆเปิดและสมัครกับโบรกเกอร์ FBS ฝากเงินครั้งแรก สามสิบ ดอลลาร์ ครั้งที่ สอง สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ครั้งที่ สี่ สี่สิบ ดอลลาร์อย่างเงี้ย ให้มันครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ เขาก็จะให้เปิดตามปกติ ถ้าเพื่อนๆยังไม่สามารถที่จะเปิดได้ก็ฝากเงินให้ครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ จะเทรดหรือไม่เทรดก็ได้นะครับ ฝากมาให้ครบ แล้วเพื่อนๆจะสามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดได้มากกว่า หนึ่ง บัญชีเทรด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์เปิดเพิ่มได้อีก หนึ่ง บัญชี คือบัญชีเทรดละ สิบ หมายเลขบัญชีเทรดนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆฝากเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยสามารถปลดล็อกได้หมดเลยนะครับ จะบัญชีเทรดประเภทอะไรก็แล้วแต่บัญชีเทรดละ สิบ หมายเลขบัญชีเทรด บัญชีประเภทละ สิบ หมายเลขบัญชีเทรดทุกบัญชีนะครับทีนี้เราก็ทำการเซฟตรงนี้เอาไว้นะครับ ผมก็ทำการเซฟ แล้วโดยรายละเอียดข้อมูลบัญชีนะครับ เขาจะบอกว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีประเภทอะไร อย่างในตัวอย่างก็จะเป็น Standard mt4 อ่าเพราะฉะนั้น รายละเอียดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นล็อกอินรหัสผ่านเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี Server เนี่ยก็จะต้องเอาไปใช้ในการล็อกอินใน mt4 นะครับแพลตฟอร์ม mt4 ที่เพื่อนๆจะใช้เทรดนั่นแหละนะครับส่วนสำหรับ รหัสผ่านสำหรับผู้ลงทุนตัวนี้นะจะเป็น investor password นะครับถ้าเราล็อกอินด้วยชุดคำสั่งนี้จะทำให้เราดูได้อย่างเดียวไม่สามารถแก้ไขออเดอร์ได้นั่นเองนะครับมีประโยชน์ตรงที่เราจะให้คนอื่นดูหรือเราเทรด อี เอ แล้วเราไม่ต้องการที่จะแก้ไขออเดอร์หรือป้องกันตัวเองมือบอนมือลั่นไปกดนะครับก็ใช้ investor password ตรงนี้นะครับไปทำการล็อกอินใน MetaTrader นะครับเพื่อที่จะให้ดูได้อย่างเดียวนะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ไปที่การตั้งค่าบัญชีนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำไว้ก็คือทุกบัญชีในการเปิดเพิ่มขึ้นมาก็คือ swap fee นะครับเพื่อไม่ให้โบรกเกอร์เก็บค่าธรรมเนียมการถือออเดอร์ข้ามวันนะครับเปิดไว้ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับให้ทำการเปิดไว้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS เมื่อเราคลิกไปที่แผงควบคุมเราจะได้บัญชีเทรดเพิ่มมาหนึ่งบัญชีเทรดตามที่เราต้องการ ก็สามารถที่จะโยกเงินหรือโอนเงินจากบัญชีเทรดแรกไปไว้ในบัญชีเทรดที่สองในกรณีที่บัญชีเทรดแรกที่เราเปิดนั้นเทรดได้กำไรนะครับเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับมี บัญชีไว้เก็บเงินนะครับหรือบัญชีเทรดนี้เอาไว้ใช้เทรดด้วยลักษณะการเทรดมืออันนี้เอาไว้ใช้เทรดสำหรับใช้ อี เอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือเป็นการกระจายความเสี่ยงบางคนอาจจะมี สาม สี่ นะครับก็สุดแล้วแต่เรานะครับเราว่าเราว่าเราจะบริหารจัดการเงินทุนของเราอย่างไรนะครับหรือเอ่อเราจะฝากเงินเข้าบัญชีนี้โดยตรงก็ได้นะครับได้เหมือนกันหวังว่าเพื่อนๆพอจะมองภาพออกนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลังไมค์มาถามผมเยอะเลยว่าต้องการเปิดบัญชีเทรดเพิ่มก็ไปสมัครใหม่ซะเรียบร้อยนะครับแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือการเปิดเพิ่มนั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะยืนยันตัวตนผ่านพอไม่สามารถที่จะยืนยันตัวตนผ่านแล้วเมื่อเราฝากเงินเข้าไปในบัญชีเทรดใหม่ที่เราใช้วิธีสมัครใหม่ไปฝากเงินกลายเป็นว่าเราถอนเงินไม่ได้นะครับก็ต้องมาแก้ไขกันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้วิธีการสมัครเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ FBS ด้วยการใช้อีเมลใหม่เข้าไปสมัครด้วยชื่อเรานะครับเพราะนั้นใช้ บัญชีเดิมที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ใช้วิธีคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เพื่อเพิ่มบัญชีเทรดได้เลยสิ่งสำคัญคือเราจะสามารถเปิดบัญชีเทรดจริงเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อเรา นั้นได้ทำการฝากเงินเพิ่มจนครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์แล้วเท่านั้น ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเทรด Forex ในทุกวัน ขอให้ทุกวันในการเทรด Forex ของเพื่อนๆ สร้างกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ และถ้าหากเพื่อนๆชอบและเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่จะทำมาในอนาคตต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ